และคุณผู้ชมครับวันนี้ศบคก็เผยถึง สิบห้า จังหวัดในระยะแรกที่จะนำร่องเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็มีการตั้งเป้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแผนการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมกับพื้นที่นำร่องนะครับโดยกำหนดเป็น
ค่ะ
COVID Free Setting หรือว่า COVID Free Area เนี่ยนะครับซึ่งก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่ได้เกินร้อยละเจ็ดสิบขณะที่เมื่อเข้ามาดูข้อมูลในการรับวัคซีนนะครับในพื้นที่นำร่องเนี่ยนะฮะก็จะพิจารณาในส่วนของการนำร่องท่องเที่ยวจากทางกระทรวงสาธารณสุขว่าบางพื้นที่เนี่ยที่นำร่องเนี่ยยังมีการฉีดครอบคลุมที่น้อยอยู่ก็จะต้องเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนในพื้นที่ท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับให้ทันกับแผนเปิดประเทศจะมีอะไรบ้างติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อืม ค่ะ
ภายหลังนายกรัฐมนตรีกำหนดวันเดินหน้าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยวันนี้ศบคมีมติเคาะ สิบห้า จังหวัดนำร่องที่จะเปิดพื้นที่ในระยะที่หนึ่ง ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ กระบี่ พังงา ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชลบุรี ระนอง เชียงใหม่ เลย บุรีรัมย์ หนองคาย อุดรธานี ระยอง และตราด จากนั้นช่วงเดือนธันวาคมคือระยะที่สอง จะเปิดพื้นที่เพิ่มเติมอีกจำนวน สิบหก จังหวัด ส่งผลถึงเป้าหมายการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเดือนตุลาคมนี้ ที่จะต้องให้ครอบคลุมอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ ในพื้นที่ Covid Free Area
ในหนึ่งพื้นที่นะครับที่จะอยู่ในอยู่ในจังหวัดนั้นๆที่เราจะเรียกว่าเป็น COVID Free Area นะครับ ตรงนี้มีความสำคัญ เพราะว่าอย่างกรณีของเอ่อจังหวัดเลยที่จะเปิดที่เชียงคานอย่างเงี้ยนะฮะก็จะต้องมีพื้นที่ที่มีประชากรที่ได้รับวัคซีนจำนวนสูงถึงจะได้เปิดให้พื้นที่ให้ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาอะไรอย่างนี้นะครับ
หากดูจากอัตราการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า สะสมบางพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว ที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้จะพบว่า ภาพรวมความครอบคลุมผู้ที่ได้รับวัคซีนใน สิบเจ็ด จังหวัดตามตารางที่ปรากฏนี้ มีจำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งอยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบ แต่หากแยกดูรายจังหวัดจะพบว่ามีเพียง สาม จังหวัดที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเกินร้อยละเจ็ดสิบ คือกรุงเทพ ภูเก็ต และชลบุรี ส่วนเข็มสองมีเพียงภูเก็ตและกรุงเทพที่มีผู้ได้รับวัคซีนครอบคลุมไปแล้วถึงร้อยละเจ็ดสิบ โดยหากโฟกัสไปที่บางจังหวัดที่อยู่ในประกาศนำร่องระยะแรกก็พบว่า มีบางจังหวัดที่มีผู้ได้รับวัคซีนครอบคลุมจำนวนยังน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร เช่นที่อุดรธานีพบอัตราการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งครอบคลุมเพียงร้อยละสามสิบแปด ส่วนเข็มสองครอบคลุมร้อยละยี่สิบสอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่าน ก็เห็นชอบนะครับในการที่จะให้มีแผน บริการวัคซีนนำร่อง สิบห้า จังหวัด แล้วก็มีแผนการบริการฉีดวัคซีนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศนะครับ มอบให้กระทรวงสาธารณสุข ดำเนินการ
อย่างไรก็ตามก่อนการเคาะจังหวัดนำร่องเปิดประเทศที่ออกมาชัดเจนวันนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลที่เผยออกมาให้เห็นถึงแต่ละมิติที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ทั้งจากฝั่งของการท่องเที่ยวที่ยึดรวมมิติด้านเศรษฐกิจ การเป็นเมืองที่มีสัดส่วนรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ขณะที่จากฝั่งของสาธารณสุข ก็เผยถึงเกณฑ์หลักในการกำหนดพื้นที่แต่ละระยะ คำนึงถึงจำนวนผู้ได้รับวัคซีน การกำหนดประเทศที่เดินทางเข้ามาในกลุ่มความเสี่ยงต่ำและมีหลักฐานการฉีดวัคซีน รวมไปถึงศักยภาพของพื้นที่ในการรองรับกรณีเกิดการติดเชื้อสูงด้วย ด้านศบควันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่า ประเทศความเสี่ยงต่ำตามที่ระบุถึงที่จะเข้ามาแบบไม่ต้องกักตัวจะมีประเทศใดบ้าง ด้านทุกหน่วยงานก็เร่งเดินหน้าตามแผนเปิดประเทศให้เป็นไปตามเป้า ก่อนการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน